มีข้าวหายไหม ได้ครับได้ครับ
บอสสวัสดีครับ
พี่โตสวัสดีครับ
พ่อพาโบค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกับ
สวัสดีครับ
อันไหนดีกว่า
สวัสดีครับ
ตั้งแต่
สมัย
สวัสดีค่ะว่ายอค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพี่เนียโคตรเท่
ชอบส่งเมื่อกี้มากกว่า
งั้นเดี๋ยวจีเนียไปเปลี่ยน
วันนี้พี่เนีย
คุยก่อนคุยก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
คุยก่อน
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ไหม
สวัสดีครับผมดาเคน
เท่มากค่ะ เหมาะอะเหมาะแบบเหมาะเลยอะ
อาเธอร์บางนา
โอเคบอสทุกคนมาครบยัง
วัยรุ่นโตมัน
ทุกคนมาครบยังฮะ
พี่ตัดไปส่งแขกค่ะ แขกตี้มา
แขกที่อ๋อขี้แตกอ๋อ
มีข้าวปะครับ
มีใครไปข้าวไหม
มีใครมีข้าวไหมครับ
มีกระเป๋าอะไร
กระเป๋าสองครับบอส
โอ้ว่ะข้าวจานจำนวน
สามสี่สั่งเลยกัน
สั่งไหม
เมื่อกี้พี่
กระเป๋าอะไรคะเดี๋ยวเอาข้าวให้ค่ะ
พี่อะไรนะ
พี่ได้ขอซื้อ
พี่ทองสุกอะ
ทำไมอ่ะ
ผมครับบอส
เขาก็คุยกับผม
ว่า
อันนี้
เขาก็บอกว่า
41
หลับให้สบายนะ
โอ้
คืออะไรวะก็มึงยืนนิ่งเขาก็นึกว่ามึงหลับ
248ฮะ
เหรอ
มีคนมีไหมครับกระเป๋า145ครับ
หลับให้สบายนะทำไมฟัง
แปลกๆนะครับนี้
ก็คุยกันดีอยู่นะ แต่ตอนแยกออกมาเขาบอกว่าหลับให้สบายนะ
นอก airdrop แล้วครับ
นี่เมื่อกี้เลยหมูแฮม
สั่งเผื่อพี่นะ
สั่งเลยพี่ได้สั่งด้วยครับโอเคครับบอสทุกคนนะตอนนี้ครบแล้วเนาะ
สั่งเลยครับสั่งเลยผมจะตุย
บ๊ะจ่างอยู่ปะวะ
อยู่
แล้วค่ะ
บ๊ะจ่าง ถ้าเราขึ้นสล็อต15 ถึง 20เราพอยังตอนนี้
ได้ค่ะตอนนี้มีแต่59แล้วอ่ะ
59แล้วคือ
550,000ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีคนขึ้นคือใครบ้างนะดีแลนปีเตอร์ คุมะ แล้วก็เมื่อกี้จะมีเพิ่มใหม่หนึ่งคนจากแก๊งสูเตี๋ยว ชื่อนะเธอ
พี่อโนครับ
อโนครับ
เดี๋ยวอโนจะเข้ามาด้วยอีกหนึ่งคน แล้วก็พี่โจนน่าจะไม่ได้อยู่ในแก๊งเราแล้วนะ เดี๋ยวอาจจะสลับพี่โจนออกแต่เดี๋ยวพี่โจนคงเป็นสล็อตสุดท้าย ที่จะสลับออก
แต่ว่าอาโนครับพี่พาเขาบอกว่าเขาเคยทะเลาะกับพี่สิงโตพี่สิงโตติดอะไรเขาหรือเปล่าครับพี่
โต
พี่สิงโตครับ
น้องว่าน่าจะเหมือนเสียงเหมือนเพิ่งตื่นนะคะ
ใครอ่ะ
นี่ใครอ่ะหัวเขียวอ่ะ
มั่งมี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 
ไม่ใช่
ลองครับ
เดี๋ยว ทำไมยังใส่เอ๊ะไม่ใช่ไม่ทำ อ๋อ
ไอโตอยู่ไหมโต
มาแล้วครับมาแล้วครับเฮียครับ
โตเคยมีปัญหากับอาโนอ่ะ
อาโน
สูตรเดียวอ่ะพี่
นานแล้วผมไม่ได้ยุ่งแล้วครับ
ถ้าอาโนมันอยู่ในแก๊งเราติดอะไรไหม
ผม ผมถามงี้นะครับเฮียอยากได้ใช่ไหมฮะ
มีปัญหาอะไรกัน
296ครับ
มันเป็นเรื่อง
296 2,050ครับ
เชฟมีส้มตำมาเผื่อจานไหม
2 296ครับมีครับมีครับ296ครับ2,050ครับ
แน่นะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
กระเป๋าอะไรครับ
41
ขอบคุณครับ
ส้มตำ600ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ600ครับ
24ครับ
ซื้อมากี่จาน เดี๋ยวผมซื้อเชฟเลย
ขอบคุณครับ
เชฟส้มตำจาน
ครับกระเป๋า296ครับ
เท่าไหร่ฮะ
550ไปเลย
ไปนอกสถานที่เท่าไหร่
รอครับพี่เรา
600ครับ600 600
600
ไม่ได้รับเหรอพี่
นอกสถานที่550เท่านั้น
ครับพี่
34ครับ ขายไม่เอากำไรนะ
ครับผม ครับผม
ต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
ส้มตำสาม
ก็เอาเหรียญไปให้5เหรียญเงิน500,000ครับเปิดสล็อตก่อนแล้วก็ขึ้นได้เลยครับ ให้เขาเอามา16เหรียญ
16เหรียญ
ใช่ครับเขาจะได้สล็อต16ไป
ว่าเราก็ต้องขึ้นของเราก่อน3คิวแรกอ่ะ ดีแลนปีเตอร์ แล้วก็คุมะ3คนนี้ต้องขึ้นก่อน
ครับ งั้นเขาก็ต้องตีมา19เหรียญนะ
ตอนนี้พี่ปีเตอร์ตีมาทั้งหมด24เหรียญ
ขึ้นได้เลยนะปีเตอร์
แต่ว่าก็เปิดสล็อตแล้วก็ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยปีเตอร์
ที่หนูคิดไว้ก็คืออยากให้พี่ปีเตอร์ขึ้นก่อนค่ะเพื่อว่าเวลาเรายื่นของกันมันจะได้สะดวก
อ๋อ ได้
มันขึ้นรวดเดียวได้เลยไหมพี่หรือว่าต้องวัน
ต้องวัน
เว้นวันค่ะ
หนึ่งวันหนึ่งคนครับพี่
หนึ่งวันหนึ่งคน
วันนี้ได้ไหม
นี่ที่500,000ที่เราเสียคือ
วันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องพรุ่งนี้ครับ
ต้องวันนี้
ต้องวันนี้ต้องพรุ่งนี้เที่ยงคืนวันนี้เที่ยงคืนใช่ใช่
วันนี้เนี่ย
แล้วตอนนี้คือเราไปเปิดสล็อตไว้ก่อนได้ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้เราก็มาขึ้น
ใช่ครับ
จะได้เตรียมของ
ใช่เดี๋ยวต้องช่วยกันเตรียมของ
งั้นเอาของที่ผมไปก่อนเลยไหมฮะ
ไม่ก็เดี๋ยวให้ขึ้นปีเตอร์ก่อนนะแล้วค่อยมายื่นของให้กันก็ได้
เที่ยงคืนโอเค
ก็คือ
เป็นเที่ยงคืนพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็คือขยายสล็อตเราเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ขึ้นได้เลยพร้อมตรงไหนขึ้นตรงนั้นเลย
ได้ครับ
แล้วก็ จาขอบนี่คือเคลียร์เรื่องเสร็จหมดยังเรื่องตัวเองอ่ะ
พูดดิ
เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับพ่อผบ
ต่อไปนี้ใครมีปัญหาเรื่องไอ้พวก คือพี่ไม่ได้ห้ามนะถ้าจะมีความรักมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า มีแล้วมันมา ทำให้แก๊งเนี่ยมัน ขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้หรือว่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับพี่
ได้ยินครับ
ได้ยินครับ
ถ้าเกิดแบบ มีปัญหาแล้วมันทำให้ แก๊งมีปัญหาเพิ่มด้วยอ่ะ หลังจากนี้คือตีสล็อตออกอย่างเดียวเลยนะ
รับทราบค่ะ
ครับ
ครับบอส
ทราบฮะ
ครับผม ขอโทษด้วยครับขอโทษพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ไม่ต้องถามเลย เราจะไม่เอาปัญหาส่วนตัวเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของแก๊ง
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
สบายน้อง
สบาย
ไปชิว ไปชิว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปขึ้นแก๊งเอ้ย เราต้องไปทุกคนไหมครับหรือว่า
ไม่จำเป็นครับใครไปก็ได้ครับแค่ไปขยายสล็อตครับก็จะได้ชุดลำลอง1ชุดแล้วก็ผ้าปิดปากครับ
อ๋อชุดเรายังไม่ได้ทำเลยนี่ใช่ป่ะ
ครับ
ต่อของเสื้อผมแจ่ม
เดี๋ยวออกแบบกันสิอยากได้ยังไงเดี๋ยว
ขอไปที
ค่อยว่าอีกทีนึง
แล้วก็ได้แท็กแก๊งอีกเท่าไหร่50ป่ะถ้าผมจำไม่ผิด
โอเคครับงั้นทุกคนเข้าใจตามนี้
ครับพี่
ครับผม
ก็คือ
ได้ครับ
มันต้องเปิดสล็อตวันนี้แล้วก็ขึ้นพรุ่งนี้ถูกป่ะ
จะขึ้น
ได้เลย
จะเปิดพรุ่งนี้แล้วขึ้นพรุ่งนี้ก็ได้เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
หมด
อ๋อคือเปิดวันนี้คือก็ขึ้นได้คนหนึ่งเลยถูกไหม
ไม่ได้ดิครับ
ไม่ได้ยังไงก็ขึ้นพรุ่งนี้ครับ
วันนี้
แต่วันนี้เราไปขยายได้เฉย
แต่ใช่ครับเราขยายได้ครับ
ขยายใช้อะไรนะคะพี่อันนี้ขยาย
เหรียญ5เหรียญครับเงิน500,000
อ๋อขยายวันนี้ได้เลย
แล้วขยายเลยแล้วก็ เดี๋ยวต้องช่วยกันฟาร์มใหม่
ได้ครับ
เดี๋ยวมาไปเอาของกัน
พี่สรุปว่าพี่จะวันนี้แผนพี่ก็คือจะไปขยายสล็อต
ขยาย
แล้วพรุ่งนี้ก็ขึ้นคนตามนี้
ใช่
โอเคครับ รับทราบ
พรุ่งนี้ขึ้นปีเตอร์ใช่ไหมฮะ คนแรก
แล้วก็ดีแลนคุมะ ถ้าเกิดว่างๆก็เก็บทรัพยากรที่มันสามารถตีเหรียญอะไรเงี้ย
ได้เลยครับ
จะได้ขึ้นได้ทันต่อไปเลย เป็นปีเตอร์ก่อน แล้วก็คุมะ แล้วก็ดีแลน แล้วก็อาโน ต้องใช้กี่ล้านเหรียญวะเนี่ย
ก็17บวก18ไป บวกไปเรื่อยครับ ตามจำนวน
เหรียญ เหรียญใครยังไม่ครบบ้างครับ
พี่
เยอะทุกคนนะ
มีเงินอยู่ประมาณ250,000ครับ เงินดำ250,000
อะไรนะ
200,000
อยากเปิดก็
ได้อยู่
มาดิเย็ดแค่ห้าวไว้วะนักเรียนตำรวจให้เกียรติยากุซ่าด้วยนะฮะ ผมคือยากุซ่านะดูทรงผมเมื่อวานตบไม่เอาทรงเลยนะลุงชินเมื่อวานอ่ะ
กฎของการมี story ครับ อยากให้ทุกคนไปอ่านในนิตยสารครับเขาอัปเดตแล้ว ครับ
จะให้บอกเลยไหมแล้วคะ
ให้บอกเลยไหมครับ
รื่องที่ประชุม
บอกเลยสิ
เพราะว่าบอกเลยก็ได้นะ
บ้าบอกเลย
ข้อหนึ่งอ่ะบ้าหูดับอ่ะตอนนั้นอ่ะ ใช่ ตอนนั้นบ้าแบบโหยเงียบกันหมดว่ะ
ฮะ
เรื่องมี story ครับ
พี่บอกข้อหนึ่งเลยฮะ
story
เออพี่หลำอยู่ใช่ไหม
ฟังไกลอ่ะ ยืนอยู่ฟังไกลอ่ะ ใครเป็นอาเธอร์จำได้ปะ
เอาไม่งั้นไอ้งั้นบ้าจ่างพูดมาเลยครับแล้วถ้ามันขาดอะไรพี่เสริมพี่จดไว้อยู่
ไม่ข้อแรกจ่างคือถูก
หูดับ
แต่พี่ไม่รู้ว่าข้อแรก
ข้อแรกคือหูดับเลย
ข้อแรกของจ่างคือข้อไหนไงพี่จดมา
แบบเรื่องแรกเลยค่ะ ที่สภาพูดอ่ะ
อ๋อ ก็นี่ไงที่เขาบอกว่ามีกฎในนิตยสารแล้ว แล้วก็ให้ไปอ่านดูแล้วก็
ใช่
อะไรวะ
แต่ว่า
บ้าจ่างพูดมาเลย
เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมดูให้จำได้
ไม่ โอเคโอเค
ไม่ใช่คือผมอะจดไว้แต่คือผมไม่จดว่าข้อหนึ่งข้อไหนนี่ไงพี่
เอาที่เองเข้าใจโดนมาเลย
ทะเลาะกันละทะเลาะกันละ
แค่นั้นเลย
ไม่ทะเลาะฮะไม่ได้ทะเลาะ
เข้าใจที่พี่พูดไหมเธอ
ขอโทษที่ไม่อยู่
เอาไม่ครับบ้าจ่างพูดไปเลยหมายถึงว่า
ขัดขวางปฏิบัติงานพี่ ข้อแรก
เออขัดขวางการปฏิบัติงาน
ขนาดผมอยู่ไกลนะเนี่ย ผมอยู่ไกลนะเนี่ย
ไม่เป็นไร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 
ปฏิบัติงานพี่แบบว่าสมมติว่าสภาจะมาค้นพี่หรือว่า
เธอจะพูดเธอจะพูด
พูด
ว่าไงครับ
ก็เนี่ยครับ คือถ้าสภามีการตรวจสอบแก๊งระหว่างมี story ถ้าขัดขวางแบบเหลี่ยมใส่สภาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ถ้าจับได้ก็โดนปรับ200,000ครับ
อือฮึ
เราตัวอย่าง
ต่อแก๊งครับต่อแก๊ง
ได้ไหมคะ ไอตัวอย่างอะที่แบบว่า
หมายถึงว่าสมมติสภาจะตรวจสอบอย่างเงี้ยแล้วก็ดึงคนไปคุยกับสภาอะไรเงี้ยแบบไม่ให้สภาทำงานอะไรเงี้ยถูกไหม
อืม
มาเนี่ยครับ
อืม
ดึงเกมอ่ะดึงเกมอ่ะพี่ดึงเกมไม่ให้เขาตรวจสอบอ่ะ
ดึงเกม อ่าเข้าใจ
ครับใช่ 200,000ครับ
ครับ โอเค
มาจากพูดต่อเลยครับ
ค่ะแล้วก็
อืม
เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีแก๊งใดแก๊งหนึ่งอ่ะติด
เนี่ยแหละอาเธอร์ครับ เอกลักษณ์น้อง
OC อะค่ะ แล้วสมมติว่าอย่าง KyoSuay อย่างเงี้ยติด OC แล้วไม่พร้อม story ก็ต้องแจ้งที่สภาแล้วก็แก๊งนั้นน่ะในภายใน24ชั่วโมงอ่ะห้ามแก๊งนั้นเข้าประเทศเลย แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเข้าประเทศมาปุ๊บเนี่ยจะต้องแจ้งทางสภาว่าเข้าแล้วโดยการที่สมมติว่าโทรศัพท์ไปหา ก็ต้องส่งข้อความยืนยันหลักฐานด้วยถ้าสภาไม่ได้รับนะคะรับสายอะไรแบบนี้ แล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่า มีคนใดคนหนึ่งอ่ะเข้ามาในประเทศปุ๊บแล้วไม่แจ้ง ถ้าประชาชนพบเจอปุ๊บ ประชาชนได้เบาะแสก็คือประชาชนคนนั้นจะได้250,000ดอล แล้วก็แก๊งนั้นจะโดนปรับ500,000ดอลค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นประชาชนครับป้าจ่างคือแก๊งแบบคือทุกคนช่วยกันเป็นหูเป็นตาสมมุติว่าแบบแก๊ง A มี story กับแก๊ง
ใช่ใช่หมายถึงว่าคนประชาชนไง
B แล้วแก๊ง C อ่ะก็นั่นแหละ
ครับโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจในความหมาย
ถ้าแจ้งถ้าแจ้งไป
อืมตอนนี้เข้าใจละ
ครับผม
ครับนั่นแหละ
แล้วก็หนึ่งวันอ่ะเขาจะให้ขั้นต่ำการวอลแก๊งคือสามครั้งค่ะขั้นต่ำนะคะก็คือได้มากกว่าสาม จะต้องตีกัน
อืมโอเค
แล้วถ้าเกิดว่า KyoSuay สมมติว่าถ้า มาไม่เออแบบตีไม่ครบสามอันเนี้ยจะถือว่าเป็น breaking ค่ะ
อืม
แล้วก็ fight เล็กไม่นับนะพี่หมายถึงว่าการ fight 3 ครั้งน่ะ สมาชิกในแก๊งต้องมากกว่า 50% ขึ้นไปครับ ก็จะไม่ผิดหมายถึงว่าแก๊งเราสมมติแก๊งเรามี15ต้องคนต้องมากกว่า7ต้องมากกว่า8
อ้าวอย่างนี้ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นถ้ามีคนติด OC อ่ะ แล้วแก๊งเข้ามาแบบแค่8 คนอย่างเงี้ย อ่ะ7 คนอย่างเงี้ยแต่ก็พร้อมเล่นอย่างนี้เขานับปะ
ต้อง พี่ก็ต้องไปข้อเดิมค่ะคือไม่พร้อมเล่นแบบคือต้องไม่เข้ากันเลยอ่ะ
มัน ต้องคุยกันพี่ถ้าแบบ7 คนอย่างเงี้ยใช่ถ้าจะไม่เข้าคือต้องแจ้งเลยว่าไม่เข้าวันนี้อะไรเงี้ย
เออมันใช่มันคุยกัน
แต่ว่าต่อ story 1 ครั้งสามารถเลื่อนได้แค่ครั้งเดียวนะครับติด OC
ใช่ค่ะ แล้วก็ ถ้าสมมติว่า เออเดี๋ยวนะมี delay ว่า45นาที แล้วถ้าสมมติว่าสมมติอย่างนี้นะคะมันมี delay 45เขาให้45นาทีใช่ไหมคะแล้วก็ ถ้าสมมติว่าโดนจับ20นาที โดนจับข้อหาทะเลาะวิวาทพี่ก็ต้องเพิ่มไปอีก45นาทีสมมติว่า อ่า พี่โดนตอน4 ทุ่ม พี่ก็ต้องตมออกเป็นเท่าไหร่นะ5 ทุ่ม
5 ทุ่ม 5 นาที
5 นาที ใช่คือแบบบวกเพิ่มไปอีก
คือต้อง ใช่ครับต้องหนีให้พ้น45 นาทีสามารถตมออกได้ครับไม่งั้นถือว่าเป็นการ breaking story
ใช่ค่ะ
โอ้โห
โอ้ my god
นานอยู่ นะ
เดือดอยู่นะ
แล้วก็คดีสมมติว่าเรามีการอุ้มกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ กรณีการใช้อาวุธอะครับตำรวจจะไม่จับคดีอาวุธเรานอกเหนือเราจะอุ้มศพ เข้าใจไหมพี่คือแบบมันจะไม่มีแบบการมา F12 แล้วมาฟ้องตำรวจใช้อาวุธอย่างเงี้ยครับตำรวจจะไม่รับแต่ถ้าคุณอุ้มปุ๊บตำรวจจะ
อ่าอ่าอ่า
เขาจะจำคุกคดีอาวุธแล้วก็เคลื่อนย้ายศพครับ
อ่าพยายามฆ่า
ก็คือเหมือนกับว่าสองแก๊งอะต้องตกลงกันก่อนพี่ว่าจะอุ้มหรือไม่อุ้มถ้าสมมติว่าจะใช้อาวุธอย่างเงี้ยก็จะนับจับเรื่องอาวุธกับอุ้มไปเลยแต่ว่าถ้าตกลงต่อยกันไม่อุ้มอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกคดีหนึงนะพี่
ครับใช่ ก็เป็นแค่ทะเลาะวิวาทเฉย
แล้ว ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่เมื่อวานเขาไปดูก็คือว่าเขาจะให้แก๊งอะเล่นก่อนให้เต็มที่ให้ตีกันสุดแล้วตำรวจอะถึงจะเข้าไปจับ แล้วส่วนใครที่ขึ้นรถหนีทันอะก็จะเหมือนคดีจกปูนเลยค่ะคือ5 นาทีถ้าหลุดปุ๊บก็คือหลุดได้เลย
อืม อืมอืมอืม
5 นาที
ใช่เหมือนจกปูนเลยที่แบบ
ก็คือไล่ไง
คือเราต้องหนีไป
ขึ้นรถแล้วหนี
ตำรวจไล่ไง
แอบอะไปแอบแล้ว
ใช่
ให้ครบ5 ทีแล้วถึงจะรอดจากคดีแบบที่ตีกันอะ
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะ
แล้วก็จากปืนเขาเปลี่ยนแล้วเป็น taser ค่ะ
ครับ
ก็ไม่ใช้ shotgun
ไม่ไม่ใช่ปืนยางแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ shotgun แล้วใช่พี่
ใช่อะค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่กระสุนยางแล้วใช่
โอเค
ก็คือตำรวจจะไม่แบบสมมติเราตีกันปุ๊บตำรวจจะไม่ชาร์จเลยเขาจะรอให้
ไหม
fight จบก่อนแล้วถึงจะชาร์จครับ
อืมดีดี
ฮะแล้วก็ระหว่างที่มี story ห้ามซื้อของกับสภาเลย แล้วก็เป็นไปได้ก็คือแบบว่ามันมีตัวเล็กถามว่าถ้าเกิดแบบคนนึงมีของสภาแล้วก็ให้อีกคนนึงอะไรแบบเนี้ยมันได้ไหมที่เป็นของสภาแต่ก็มันก็เป็นกฎอะพี่ว่า ห้ามห้ามให้ของสภาตอนนั้นอะเออแต่ถามว่าแอบก็ อาจจะแอบได้
แต่ก็อยากให้เขารู้
ทำได้ถ้าเขาจับไม่ได้ก็ไม่ผิดแค่นั้นแหละ
เออแต่ก็อย่าใช้อย่าทำเลยใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ rebel ครับระหว่างมี story ถ้าติด cooldown อยู่ก็ใช้ได้ก็ตอนคือหมด cooldown แล้วก็ต้องออกมาครับ
หรือว่า
เดี๋ยวนะไอข้อนั้นน่ะที่บอกว่า ไม่ถ้าจับไม่ได้ก็ คือเอาจริงๆคืออย่าไปทำเลย
นะครับใช่ครับ
อ่ามันก็เป็นแบบผิดกฎ
ใช่ค่ะ
ใช่ fair play ครับ fair play ก็ไม่ต้องทำ
ตรง นั้นไป
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ามี cooldown ใน7 วันนั้นแล้วเกิดว่าเราอะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังหมั่นหน้ากันอะไรแบบนี้แล้วก็ มาตีกันก่อนอะสมมติว่า KyoSuay ไปตี อ่าทองสุกก่อนในระหว่างนี้ก็จะโดนปรับ100,000 ดอลนะคะ
ต้องพูดอย่างนี้หมายถึงว่าอ๋อระหว่าง7 วันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ ใช่แล้วก็มีกรณีที่แก๊ง A สมมติว่า KyoSuay ตีกับทองสุกอยู่ แล้วติด cooldown ใช่ไหมครับ แก๊งอื่นจะไม่สามารถมาตีได้ แต่ว่าถ้าเราไปตีแก๊งอื่นปุ๊บเนี่ย cooldown หายทันทีครับ
cooldown หลุดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นี่แหละครับประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ก็จะเริ่มมีสมาชิกเพิ่มไปเลยทีนี้เราจะถ้าของมันไม่พอมันต้องไป มันเป็นหนักที่พวก KK ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นคือหนักเลย
มันต้องไปว่าไงดีแลน
ปีเตอร์ฮะ
ปีเตอร์
ก็ปีเตอร์
ก็คือตอนนี้ถามก่อนว่าตอนนี้สามารถมีเหรียญรวมกันถึง21เหรียญไหมฮะในทอยที่มีอยู่ตอนนี้ คือขึ้นขยายสล็อต5แล้วก็
ยังไม่มีเลยครับ
ไม่มีใคร
ไม่มีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวให้คนไปทำหลักฐานการซื้อกับผมก็ได้ครับผมมี ที่ตัวตอนนี้24
24ต้องขึ้นอันนั้น5ก่อนแล้วก็
16
16
เป็น21ครับ
21เหลือ3
ใช่ฮะ
ดังนั้นถ้าคนต่อไปก็คือต้อง17เหรียญ
ใช่ครับ
เชี่ยออกมาจากไหน
ก็ให้14เหรียญ
แล้วก็พรุ่งนี้4 ทุ่มเราก็ไปหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ KK กันสิ
ก็งานอีโคได้ทั้งหมดครับ
งานอีโคค่ะ
จับหมูจับปูได้หมด
นั่นแหละ1 ชั่วโมง
ได้ครับ
ที่เราจะต้องไอ้นี่กันนะก็ไป เพื่อหามา
พี่พาครับพรุ่งนี้ขออนุญาตครับผมกลับบ้านที่ของน่าจะไม่ได้มา
ได้
ขออนุญาตค่ะพี่พาโบ
ครับว่า
หนูอยากนัดให้มันเป็นกิจจาลักษณะในทุกวันไปเลยค่ะว่า4 ทุ่มถึง5 ทุ่มเราจะมารวมตัวกันเพื่อไปทำงานวันละชั่วโมงค่ะพี่
ได้
ได้ครับ
ทุกคนโอเคไหม
ได้ครับไม่ติดครับ
ได้ค่ะ
ใครว่างก็มาค่ะใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ได้ครับ
เยี่ยม
ผมเด็กบึงนาครับอยู่ KKTown บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆแต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา